สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูขวัญจะสอนวิชาคณิตศาสตร์ในหัวข้อทศนิยม ซึ่งเป็นเนื้อหาป ห้า ในวันนี้นะคะเราจะทบทวนเนื้อหาที่เรียนมาก่อนที่จะให้นักเรียนทำเกี่ยวกับแบบทดสอบทำความเข้าใจนะคะ ว่านักเรียนเข้าใจในบทเรียนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเฉลยในแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบหก ในข้อคู่ค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ข้อคู่ค่ะ เราจะมีหลักก็คือ หนึ่ง ทำเสมือนไม่มีทศนิยม สอง นำมาคูณกัน สาม ในคำตอบที่ได้นะคะ เราให้นับจุดทศนิยมตัวตั้งแล้วก็ตัวคูณรวมกันว่ามีกี่ตำแหน่ง แล้วก็เวลาตอบ ตอบให้เหมือนกับตำแหน่งทศนิยมตัวตั้งและตัวคูณรวมกันค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะมาพาทำเลยนะคะ มาดูหน้า เจ็ดสิบห้า ข้อที่ แปด ก่อนค่ะ ข้อที่ แปด นะคะ ยี่สิบหก คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ วิธีทำของเราก็คือจะได้เป็น ยี่สิบหก คูณ เก้า นะคะ อันนี้คือใช้หลักการที่คุณครูสอนแล้วนะ ก็จับมาคูณกันค่ะ เก้า คูณ หก เป็น ห้าสิบสี่ ใส่ สี่ ทด ห้า เก้า คูณ สอง เป็น สิบแปด สิบแปด บวก ห้า เป็น ยี่สิบสาม ค่ะ ทีนี้เวลาตอบนะ สอง เอ่อ ยี่สิบหก คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า จะเห็นว่าตัวตั้งกับตัวคูณทศนิยมรวมกันเป็น สอง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจะได้ สองจุดสามสี่ นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ สิบ ค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสอง คูณ ห้าสิบแปด นะคะ เราจะเอาจำนวนที่มีค่าหลักมากขึ้นก่อนนะคะ แล้วนำมาคูณกันนะคะ คูณที่หลักหน่วยก่อน แปดคูณสอง เป็น สิบหก ทด หนึ่ง นะคะ แปดคูณหนึ่ง เป็น แปด ทด หนึ่ง เป็น เก้า แปดคูณหนึ่ง เป็น แปด ค่ะ ต่อไปค่ะ คูณที่หลักสิบนะคะ ห้าคูณสอง เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง นะคะ ทดไว้ด้านบนนะ ห้าคูณหนึ่ง เป็น ห้า ทด หนึ่ง เป็น หก ค่ะ ก็จะกลายเป็น ห้าคูณหนึ่ง เป็น ห้า นะคะ แล้วนำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ หก ค่ะ ได้ เก้า ได้ สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง อันนี้ก็จะได้ หก ค่ะ ทีนี้เวลาตอบทศนิยมตำแหน่งของตัวตั้ง ศูนย์ตำแหน่ง ตัวคูณ สาม ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจะตอบเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งค่ะ ก็จะได้ ห้าสิบแปด คูณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสอง เท่ากับทศนิยม สาม ตำแหน่งก็จะได้เป็น หกจุดสี่เก้าหก ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ สอง ข้อ ต่อไปมาดูในหน้า เจ็ดสิบห้า ข้อที่ สิบสอง ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คูณ ศูนย์จุดแปดศูนย์สาม ทำเสมือนไม่มีทศนิยมก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คูณ แปดร้อยสาม ค่ะ เอาตัวมากขึ้นก่อนนะคะ แปดร้อยสาม คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นักเรียนจะเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ขึ้นก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าการคูณมันจะมีสมบัติการสลับที่ แล้วนำมาคูณกันค่ะ สามคูณสองเป็นหก สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ สองคูณแปดเป็นสิบหกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหลักสิบค่ะ เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง เจ็ดแปดห้าสิบ เอ่อ เจ็ดคูณศูนย์เป็นศูนย์ บวกสองได้สองค่ะ เจ็ดแปดได้ห้าสิบหกค่ะ ต่อไปคูณที่หลักร้อยนะคะ เราเริ่มใส่ตัวแรกที่หลักร้อย หนึ่งคูณสามเป็นสาม หนึ่งคูณศูนย์เป็นศูนย์ หนึ่งคูณแปดเป็นแปดค่ะ แล้วนำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้หลักหน่วยเป็นหก หลักสิบเป็นหนึ่ง หกบวกสองบวกสามเป็นสิบเอ็ดค่ะ ใส่หนึ่งทดหนึ่ง หกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์ได้แปดค่ะ แปดบวกสาม แปดบวกห้าเป็นสิบสามค่ะ ทีนี้เวลาตอบนะคะ เราจะดูที่หลักของทศนิยมเหมือนเดิม ตัวตั้งมีศูนย์ตำแหน่ง ตัวคูณมีสามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งค่ะ ก็จะสรุปได้ว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คูณ ศูนย์จุดแปดศูนย์สาม เท่ากับ ต่อเป็นสามตำแหน่งก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่งหก ค่ะ ผ่านแล้วนะคะ ในข้อ ในข้อคู่หน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของหน้า เจ็ดสิบหก ค่ะ ซึ่งจะมีสามข้อเหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่สองก่อนเลยค่ะ แปดจุดห้า คูณ ศูนย์จุดเก้า นะคะ ถ้าเราทำเป็นให้เป็นจำนวนเต็มโดยไม่ดูทศนิยมก็จะกลายเป็น แปดสิบห้า คูณ เก้า อ่ะ วิธีทำนะคะ ก็จะได้เป็น แปดสิบห้า คูณ เก้า แล้วนำมาคูณกันค่ะ เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง บวกสี่ เป็น เจ็ดสิบหก ค่ะ ทีนี้เวลาตอบนักเรียนดูนะคะ อันนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่งรวมแล้วมีสองตำแหน่งค่ะ นักเรียนก็ตอบนะคะ แปดจุดห้า คูณ ศูนย์จุดเก้า เท่ากับ ตอบให้เป็นสองตำแหน่งคือ เจ็ดจุดหกห้า ข้อที่สี่ค่ะ ห้าจุดหนึ่งสี่ คูณ สองจุดหก นะคะ ก็จะเป็น ห้าร้อยสิบสี่ คูณกับ ยี่สิบหก ค่ะ หกคูณสี่เป็น ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง หกคูณหนึ่งเป็น หก บวกสองเป็น แปด ค่ะ หกคูณห้าเป็น สามสิบ ต่อไปคูณหลักสิบ สองคูณสี่เป็น แปด สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณห้าก็ได้สิบค่ะ การคูณนำมาบวกกันเป็น สี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกศูนย์บวกสองเป็นสามค่ะ สามบวกศูนย์ก็เป็นสามค่ะ ได้หนึ่งค่ะ ทีนี้เวลาตอบตอบเป็นทศนิยม ห้า จุด อืม ขออภัยนะคะ อ่า ห้าจุดหนึ่งสี่ คูณกับสองจุดหกค่ะ ตัวตั้งมีทศนิยมสองตำแหน่ง ตัวคูณหนึ่งตำแหน่งรวมแล้วเป็นสามตำแหน่งค่ะ เวลาตอบต้องตอบ สิบสามจุดสามหกสี่ นะคะ ตอบให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งผ่านค่ะ ข้อที่หกค่ะ จะได้ สิบห้า คูณกับสี่ค่ะ นำจำนวนเต็มมาคูณกัน ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ บวกสองเป็นหกค่ะ ทีนี้เวลาตอบต้องตอบโดยการดูหลักของทศนิยมไม่ใช่ตอบหกสิบนะจ๊ะ นักเรียนก็มาดูว่าตัวตั้งมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณมีสองตำแหน่ง รวมแล้วมีทศนิยมทั้งหมดสามตำแหน่ง แต่ตัวของเรามีหนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นเติมศูนย์ด้านหน้า ใส่จุดเติมศูนย์ค่ะ จะได้คำตอบเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ ถ้านักเรียนตอบศูนย์จุดศูนย์หก ได้ไหม ได้นะคะ เพราะว่าศูนย์หลังจุดทศนิยมไม่มีค่าค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถตอบ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ หรือ ศูนย์จุดหก ก็ได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ เป็นการทบทวนเนื้อหาก่อนทำแบบทดสอบนะคะ นักเรียนต้องดูก่อนนะคะ เพื่อว่าเราจะได้วัดว่าเราเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ
บอยจะพาทุกๆคนลับสมองกับค่าประจำหลักของเลขทศนิยมสามตำแหน่ง เรื่องนี้ไม่ยากแน่นอน ก็เหมือนกับการพิจารณาค่าประจำหลักของทศนิยมสองตำแหน่งเลยครับน้องๆ พี่เมทาบอยว่าเรามาเริ่มกันเลย น้องๆครับ เลขทศนิยมเนี่ยเราจะแบ่งจำนวนออกเป็นสองกลุ่มนะครับ ยังจำได้กันหรือเปล่าเอ่ย กลุ่มแรกคือตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยม และกลุ่มที่สองคือตัวเลขหลังจุดทศนิยมไงครับน้องๆ แต่ถ้าเป็นทศนิยมสามตำแหน่งก็จะมีเลขหลังจุดทศนิยมเพิ่มมาอีกหนึ่งตำแหน่ง เราเรียกว่าหลักส่วนพันครับน้องๆ ถ้าน้องดูตัวอย่างนี้ต้องเข้าใจแน่นอน แปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่ห้าสอง แทนลงในหลักต่างๆแบบนี้เลยครับ น้องๆครับจำไว้นะครับว่าตัวเลขหน้าจุดทศนิยมพิจารณาและอ่านค่าตามปกติ ส่วนตัวเลขหลังจุดทศนิยม หลักที่หนึ่งเรียกว่าหลักส่วนสิบ หลักที่สองเรียกว่าหลักส่วนร้อย และหลักที่สามเรียกว่าหลักส่วนพัน น้องๆได้รู้หลักแต่ละหลักแล้ว มาดูกันต่อเลยว่าแต่ละหลักมีค่าเท่าใด พี่เมทัลบอยจะยกตัวอย่างอีกโจทย์หนึ่งนะครับน้องๆ สามสิบเจ็ดจุดสี่สองห้า ดูนี่เลยครับ จะได้รู้ว่าตัวเลขแต่ละตัวอยู่ในหลักใด เริ่มจาก สาม อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น สามสิบ และ เจ็ด อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็น เจ็ด ทีนี้ก็เลขหลังจุดทศนิยมแล้วนะครับ สี่ อยู่ในหลักส่วนสิบ มีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนสิบ หรือ ศูนย์จุดสี่ สอง อยู่ในหลักส่วนร้อย มีค่าเศษสองส่วนหนึ่งร้อย หรือ ศูนย์จุดศูนย์สอง สุดท้ายคือ ห้า อยู่ในหลักส่วนพัน มีค่าเท่ากับเศษห้าส่วนหนึ่งพัน หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ไงล่ะครับน้องๆ พี่เมทัลบอยอธิบายชัดเจนอย่างนี้แล้ว น้องๆคนเก่งก็ต้องทบทวนด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเรา
เรามาดูการเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมกันนะคะ มีหลักการดังนี้ค่ะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น สิบ เป็น หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพัน เนี่ย สามารถเขียนในรูปของทศนิยมได้นะคะ เนื่องจากเศษส่วนและทศนิยมนั้นมันมีความสัมพันธ์กัน ในกรณีที่ตัวส่วนเป็น สิบ นะคะ ตัวอย่าง สี่ส่วนสิบ เมื่อเราเขียนในรูปของทศนิยมเนี่ย จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สี่ส่วนสิบ ตัวส่วนเป็น สิบ ต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งใช่ไหม ดังนั้น สี่ส่วนสิบ เขียนได้เป็น ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง เห็นได้ว่าต้องมีตัวเลขหลังจุดกี่ตัว หนึ่งตัวนะคะ ตัวอย่างต่อไป สิบแปดส่วนสิบ เขียนในรูปของทศนิยมได้เป็น หนึ่งจุดแปด ก็คือใส่จุดตรงไหนคะ หน้าเลขแปดตัวเดียวนะคะ ต่อไป สี่เศษเจ็ดส่วนสิบ อยู่ในรูปของจำนวนคละใช่ไหม สี่ที่อยู่หน้าเศษส่วนเป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ แสดงว่าสี่อยู่หน้าจุด แล้วเจ็ดส่วนสิบ เราก็เขียนในรูปของอะไร ทศนิยมจะได้เป็น สี่จุดเจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไป เขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย มาดูตัวอย่างกันเลย เก้าส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งใช่ไหม ทีนี้ เก้า เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวไงคะเด็ก ต้องทำยังไง ต้องใส่อะไรหน้าเลขเก้า ใส่ศูนย์หน้าเลขเก้าใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่จุด ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ข้างบนมีตัวมีทั้งหมดกี่ตัว สามตัว ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่ง เด็กๆต้องใส่จุดตรงไหน หน้าเลขสอง หน้าเลขห้า หรือหน้าเลขหนึ่งคะ สองตำแหน่งเนี่ยต้องใส่จุดตรงไหนคะถึงจะถูก ต้องใส่จุดหน้าเลขห้าใช่ไหม จะได้เป็น หนึ่งจุดห้าสอง นั่นเองค่ะ ทศนิยมตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ห้าส่วนด้วย หนึ่งพัน เราจะเขียนเป็นทศนิยมได้ว่ายังไง ห้าเลขโดดตัวเดียวใส่จุดหน้าเลขห้าไหม ไม่ใช่ใช่ไหมคะ นับไปหนึ่ง นับสองไม่มีเติมศูนย์ นับสามไม่มีเติมศูนย์ แล้วก็ใส่จุดหน้าตัวที่สามจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไป สองพันสองร้อยหกสิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งพัน อันนี้ใส่จุดตรงไหนดี นับไปหนึ่ง สอง สาม ใส่จุดหน้าเลขสองนั่นเอง จะได้เป็น สองจุดสองหกสี่ ต่อไปค่ะ ห้าเศษ แปด เศษ ห้าสิบเจ็ด ส่วนด้วย หนึ่งพัน เขียนเป็นทศนิยมได้ว่า แปดจุดศูนย์ห้า
บวกกับ ศูนย์ จุด หก สาม เห็นไหมคะ ว่าครูตั้งอะไรให้ตรงกันคะ ตั้งหลักก็คือหลักหน่วย สี่ ตรงกับเลขศูนย์นะคะ จุดทศนิยม จุดตรงกัน ตำแหน่งที่หนึ่ง เลขห้ากับเลขหกตรงกัน ตำแหน่งที่สองมีไหมคะ ไม่มีใส่ให้ครบค่ะ เติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัว เห็นไหมคะ ใส่ให้ตรงกับตำแหน่งที่สองเลยนะคะ เมื่อได้ตรงกันอย่างนี้แล้วทำยังไงคะนักเรียน เราก็จัดการบวกกันเลยค่ะ ศูนย์บวกสามได้เท่าไหร่คะ ศูนย์บวกสามได้ สาม ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สี่บวกศูนย์เป็นสี่ทดหนึ่งเป็นห้า เวลาตอบอย่าลืมจุดทศนิยมให้ตรงด้วยนะคะ คำตอบจึงได้เท่ากับอะไรคะนักเรียน คำตอบนะคะ ตอบ ห้าจุดหนึ่งสาม นะคะ ไปดูข้อที่สี่กันค่ะ ข้อที่สี่ ห้าจุดสามหกเก้า ลบกับ ศูนย์ ตั้งให้ตรงค่ะ ใส่จุดให้ตรง หนึ่ง สอง สี่ เห็นไหมคะว่าหลักและตำแหน่งทศนิยมเราตรงกันแล้ว จุดก็ตรงกันแล้ว ทีนี้เอามาลบกันได้เลยค่ะ เก้าลบสี่เหลือห้า หกลบสองเหลือสี่ สามลบหนึ่งเหลือสอง ห้าลบศูนย์เหลือห้า เวลาตอบอย่าลืมจุดทศนิยมให้ตรงค่ะ คำตอบของเรานะคะในข้อนี้ตอบ ห้าจุด สอง สี่ห้า ค่ะ อ่านักเรียนคะ การที่เราจะเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมนั้นจากที่ครูบอกไปคือจะต้องมีส่วนเป็นเท่าไหร่คะ มีส่วนเป็นสิบ เป็นร้อย เป็นพัน ใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้น เราจะต้องเปลี่ยนเศษส่วนให้กลายเป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพันให้ได้ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนตั้งใจดูด้วยนะ ถ้านักเรียนตั้งใจดูง่ายมากเลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนสอง ส่วนเนี่ยจะต้องทำให้เป็นสิบ เป็นร้อย เป็นพันให้ได้ถามว่าส่วนสอง เราสามารถทำเป็นอะไรได้ สิบ ได้ไหม ทำเป็นร้อยได้ไหม ทำเป็นพันได้ไหม ได้หมดเลยใช่ไหมคะ แต่ตัวเลขที่ใกล้ที่สุดและง่ายที่สุดคือทำสองให้กลายเป็นส่วนสิบให้ได้ โดยสองเป็นส่วนสิบ ทำยังไงคะ ทำสองให้กลายเป็นสิบโดยการคูณอะไรเข้าไป สองคูณห้ากลายเป็นสิบใช่ไหมคะ ถ้าคูณห้าข้างล่างก็ต้องคูณห้าข้างบนด้วยนะคะ ดังนั้นคูณด้วยห้าทั้งเศษและส่วน สามคูณห้าเป็นสิบห้า ส่วนด้วยสองคูณห้าเป็นสิบ อ้าว เห็นไหมว่าทศนิยมกลายเป็นอะไรแล้วคะ ทศนิยมกลายเป็นเลขสิบแล้วใช่ไหมคะ ทศนิยม ขอโทษค่ะ เศษส่วนกลายเป็นสิบแล้วใช่ไหมคะ เมื่อส่วนเป็นสิบจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ เอาเฉพาะตัวเศษมาเขียนค่ะ นับจากข้างหลังไปข้างหน้าค่ะ นับหนึ่ง ครบหนึ่งตำแหน่งแล้วใส่จุดเลยค่ะ ข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง ได้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่ได้ไปดูข้อสองค่ะ ไปดูข้อสองนะคะ ข้อสองให้ทำเศษหนึ่งส่วนสี่ เป็นทศนิยม โดยการทำให้ตัวส่วนเป็นสิบ เป็นร้อย และเป็นพันค่ะ ส่วนสี่ทำเป็นสิบได้ไหม ได้ไหม สี่คูณอะไรเป็นสิบ ไม่มีใช่ไหมคะ ไปคิดดูว่าสี่ทำเป็นร้อยได้ไหม ส่วนสี่ทำเป็นหนึ่งร้อยได้ไหมคะ ทำได้นะคะ โดยใช้ตัวประกอบสี่ สี่คูณอะไรเป็นหนึ่งร้อย สี่คูณยี่สิบห้า มีใครไม่ทันไหม สี่คูณยี่สิบห้ากลายเป็นหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าคูณยี่สิบห้าข้างล่างก็ต้องคูณยี่สิบห้าข้างบน ก็คือการเอายี่สิบห้าคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเอง จัดการคิดเลขค่ะ หนึ่งคูณยี่สิบห้าเป็นยี่สิบห้า สี่คูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อย อ้าว เห็นไหมคะ ว่าส่วนเป็นเท่าไหร่แล้ว ส่วนเป็นหนึ่งร้อย ส่วนเป็นหนึ่งร้อยทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน ส่วนเป็นหนึ่งร้อยคือทศนิยมสองตำแหน่ง เอาตัวเศษไปเขียนรอเลยค่ะ แล้วใช้วิธีการนับจากข้างหลังมาข้างหน้าค่ะ นับ หนึ่ง สอง ครบสองตำแหน่งแล้วใส่จุดเลยค่ะ บังเอิญว่าหน้าจุดไม่มีตัวเลขเติมศูนย์ลงไปค่ะ ข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดสองห้า อ้าว
วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แต่จะให้นักเรียนทดสอบ ความเข้าใจค่ะว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตั้งใจทำนะคะ สวัสดีค่ะ